ทำไม อ่ะทับคุยกับน้องให้แม่หน่อย ไหว เขาเจอเด็กคนนี้เลยอะมองกล้อง ทับเรียกชื่อน้องดิน้องชื่ออะไร
ฉันคน
แทนคุณเหรอ
ไทยคน
คุณ คุณอะไร
คุณบี
อืมหอมน้องดิ
เจ้าโรเบมียะ อะไรจะมาขึ้น
อืม
เจอปิดพุง
อ่ะปิดพุงปิดพุง
ปิดพุง ปิดพุง
เออ น้องรักพี่เห็นไหมโอ้น้องเกาะพี่ใหญ่เลย โอ้
อืม
ดูน้องเกาะพี่ใหญ่เลย
อันคน
แทนใครนะ
อันคน
คนไหนชื่อไหนคนไหนชื่ออะไร
คุณ
หรอ ไหนอะ
เทนคุณ
แทนคุณเหรอ แล้วตัวเองชื่ออะไร
เทนคุณ
แล้วพี่นำทัพชื่ออะไร
เทนคุณ
แทนคุณอะไรอะ คนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร
อำทับ
เออนำทัพคนนี้ชื่ออะไร
เต้นคุณ
เออ พี่นำทัพน้องแทนคุณ รักน้องไหมนำทัพรักน้องไหม
อืม
รักไหมครับ
อืม
อืม
ตักตรงกับ
รักน้องครับอ๋อ แทนคุณรักพี่ไหม
อืม
รักพี่ครับใช่ไหมลูกน้องก็บอกว่ารักพี่นำทัพครับ